สบายดี สวัสดีครับ วันนี้อยากมาคุยสบายๆกับเพื่อนๆนะฮะ ก็คือว่าอยากจะมาแชร์ความรู้สึกครับว่าที่เมื่อวานเนี้ย เราได้นำเสนอข่าว คนไทย 7 คนเก็บเห็ดที่สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ได้วัคซีนเนี่ย เมื่อวานนี้ความรู้สึกเหมือนผมยืนอยู่ปากเหวเลยล่ะ ปากเหวก็คือว่า มันคือถ้าเกิดว่าเป็นข่าวจริงเนี่ยผมคงจะรอดนะ แต่ถ้าเกิดว่าผมนำเสนอข่าวผิดเนี่ยผมคงจะตกเหวอะ มันเป็นอย่างนั้นทั้งวันเลยจริงๆ แล้วขณะเดียวกันผมก็มีความรู้สึกว่าข่าวมันแปลกๆนะฮะ แล้วก็เลยได้สืบแล้วก็ได้เข้าไปถามคุณพี่ที่เคารพท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็อยู่ในส่วนของกระทรวงในสปป.ลาวแล้วกันนะฮะ ก็ไม่สามารถเอ่ยนามได้เนาะ แล้วก็ท่านก็ได้รีบเช็คข่าวแล้วก็บอกออกมานะครับว่าจริงๆแล้วมันคือไม่ใช่เลยมันเป็นข่าวปลอมนะฮะแล้วผมก็สืบต่อข่าวอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วจริงๆแล้วมันก็คือไม่ใช่นะฮะ เราก็เลยรีบนำเสนอข่าวออกมาละ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะตอนนั้นนะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคนจะต้องแห่เข้ามาที่สปป.ลาวแน่เลยอ่ะ เพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสมากมายของการที่ไปเก็บเห็ดกันเถอะไปเก็บเห็ดกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องตลกเนาะ แต่ว่าเราเองเนี่ยก็คงไม่เดินทางนั่งรถไปเพื่อไปเก็บเห็ดหรอกครับ แต่ว่าชาวบ้านนะครับที่อยู่ตรงแถวชายขอบเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องราวมากมายนักเนาะ แล้วเขาก็เสพข่าวในสิ่งที่ ทุกคนเสนอข่าวออกไป แล้วทำได้ด้วยเหรอ แล้วผมกลัวจังเลยครับ กลัวว่าเขาจะเข้าไปกัน เข้าไปที่นั่นเพื่อที่จะ หวังเพื่อจะได้วัคซีนกัน ขนาดข่าวมากมายเต็มไปหมดเลยครับ ก็คือที่เมืองไทยเนี่ยถึงขนาดที่ คนมีการศึกษานะ เป็นคนรวยด้วยนะครับ ยอมปลอมตัวเป็นวินมอเตอร์ไซค์เพื่อไปได้รับวัคซีน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ เราไม่รู้เหมือนกันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าทั้ง 7 คนนะที่เข้าไปเนี่ยไม่ได้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็เพียงแค่เข้าไปในฝั่งของสปป.ลาวอย่างผิดกฎหมาย ก็คงอาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง นั่นคือเป็นกฎหมายของระหว่าง2ประเทศนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มีผู้ติดเชื้อหลงเข้าไปล่ะ อันนี้หนังคนละเรื่องเลยนะครับ เคยจำได้ไหมครับ เมื่อประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้วนะ คือมีชายไทย 2 คนนะฮะที่มีเชื้ออยู่ที่เมืองไทยและแอบหนีเข้าไป แล้วก็ทำให้ที่สปป.ลาวเขาระบาด ถ้ามันเป็นอย่างนั้นขึ้นมานี่หนังคนละม้วนเลยครับ หนังคนละเรื่องเลยครับ นั่นมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาอีกนะ เราก็เป็นห่วงอย่างยิ่งนะฮะ อันนั้นบอกตามตรงเลยว่ามันเป็นความห่วงใยจริงๆ แล้วก็มีความรู้สึกไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เราก็เลยรีบหาข่าวแล้วก็รีบออกมานำเสนอนะฮะ แต่ ความรู้สึกนะตอนนั้นเนี่ยที่เรานำเสนอออกไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกผมยืนอยู่บนปากเหวเลยล่ะ ปากเหวก็คือว่า หลายๆคนหลายๆช่องเขานำเสนอกันอย่างนั้นแล้วผมเองก็นำเสนอออกมาอีกแบบหนึ่งอีกทางหนึ่งนะฮะแล้วก็มี2กลุ่มนะครับที่ สามารถที่จะกลุ่มหนึ่งผลักผมตกเหวไปได้เลย ก็เพราะรู้ได้ยังไงนี่ยังไงเห็นไหมเอกสารออกมาเต็มไปหมดเลย คุณไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเขาออกมากันเต็มไปหมดเลยแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็ให้กำลังใจแล้วก็เหมือนพยายามว่าจะดึงให้ผมกลับมาอยู่บนแผ่นดินอย่าตกลงไปในเหวนะฮะ ข่าวหรือการนำเสนอหรือการเสพข่าวเนี่ยก็ต้องอันตรายเหมือนกันก็ต้องระวังเหมือนกันเราเองก็เหมือนกันเมื่อวานนี้ผมอยู่บนปากเหวผมจะเป็นยังไงเนี่ยเที่ยงก็แล้วบ่ายก็แล้วบ่ายสองก็แล้ว แทบจะโดนผลักลงไปตกเหวนะฮะแต่แล้วนะฮะตอนช่วงเย็นๆสักบ่ายๆ4บ่าย5เนี่ยก็ต้องขอบคุณช่องข่าวใหญ่ๆนะครับที่ตอนเช้าๆเนี่ยเขาได้บอกข่าวมาประมาณหนึ่งนะฮะแล้วช่วงบ่ายๆเนี่ยก็เริ่มหาความจริง เริ่มโทรสอบถามเริ่มตรวจตราเริ่มตรวจสอบกลับกลายเป็นว่า ได้นำเสนอข่าวออกมาอีกรูปแบบหนึ่งว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงอันนี้ล่ะครับต้องขอชมเชยนะครับคนเราผิดพลาดหรืออะไรบางอย่างกันได้เนาะ คนเราไม่เรียกว่าผิดพลาดแล้วกันเป็นการเข้าใจผิดแล้วกันถ้าอยู่บนพื้นฐานของความห่วงใยของความถูกต้องแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า มันสามารถแก้ไขได้เนาะนั่นคือการให้อภัยกันแหละ ทั้งหมดเนี่ยที่จะมาบอกก็คือว่า คนคนหนึ่งที่เมื่อวานนี้อยู่บนปากเหวเนี่ยถ้าผมตกลงไปเนี่ยถ้าเกิดการให้อภัยเนี่ยผมก็คงจะกลับมายืนได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการให้อภัย จะถูกหรือผิดจะผิดเนี่ยก็คงโดน <laughs> ผลักลงไปให้ตกเหวเหมือนเดิมนะฮะณตอนนี้ผมก็เชื่อว่าสถานการณ์บ้านเมืองประมาณขนาดนี้ต้องการความรักและสามัคคีกันละการให้อภัยการจุนเจือกันการห่วงใยกันนะฮะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยแหละ ซึ่งเราจะบอกกับตัวเองเสมอนะครับว่าเราไม่ใช่นักข่าวผมเองไม่ใช่นักข่าวแต่ผมเป็นคนที่เล่าความสัมพันธ์แล้วกันก็คือ เป็นความสัมพันธ์ของไทยและลาวเนาะที่เรา ได้ไปมาหาสู่กันและซึ่งได้มีความรู้สึกผูกพันนะฮะผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับลาวเลยจริงๆไม่ได้มีสะใภ้เป็นคนลาวไม่ได้มีธุรกิจอยู่ที่ลาวไม่มีอะไรเลย เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ชอบเดินทางเท่านั้นเองแล้วก็ชอบเดินทางไปลาวว่างเมื่อไหร่ก็จะไปที่ลาวแล้วก็เป็นอย่างนี้เสมอมาจนกระทั่งมีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลย ที่เราอยู่กันคนละฝั่ง แล้วด่านมันก็ปิดละ ด่านมันก็ปิดมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกมันแบบเหินห่างจากกัน แล้วเราจะเป็นยังไงเราจะเหินห่างแล้วเราจะไม่ได้ติดต่อกันแล้วหรือ มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับประมาณว่าเราอยากจะบอกเรื่องราวของไทยให้คนไทยที่อยู่ที่ลาวฟัง แล้วก็อยากจะบอกเรื่องราวให้คนลาวที่อยู่ที่ไหนฟัง แต่ขณะเดียวกันทำไปทำมาแล้วรู้สึกมีความสุข มีความสุขก็คือว่าจะมีคนไทยและคนลาวที่อยู่ต่างประเทศเต็มไปหมดเลยครับ ที่มาติดต่อแล้วก็มารับชมแล้วก็เขาก็บอกว่าทำให้เขาหายคิดถึง เป็นคนลาวหรือคนไทยที่อยู่ที่แคนาดา อยู่ที่อเมริกานี่ร่วม 10% เลยนะฮะ มีคน Subscribe กับช่องของเราเนี่ยประมาณ 200,000 คนเนี่ยมีร่วม 10% อยู่ที่อเมริกาเลยนะครับ มีถึง 20,000 คนนะแล้วออกมาทักทายกันก็ค่อนข้างเยอะนะฮะขอบคุณมากเลยที่อยู่ทั้งนิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ มีฟลอริดา มี LA นะฮะ แล้วก็เมื่อวันก่อนก็มีจากออสเตรเลียนะฮะ ออสเตรเลียนี่ก็หลายคน แต่มีพี่คนหนึ่งอ่ะก็เข้ามาคุยและทักทาย แล้วผมก็รู้สึกแบบดีใจ แล้วก็คุยไปคุยมากับกลายเป็นว่า ผมอ่ะเคยเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียเป็นศิษย์เก่าซิดนีย์นะฮะกลับกลายเป็นว่าคุยไปคุยมาผมกับหลานเขาได้เรียนโรงเรียนเดียวกันแหละ เรามีความรู้สึกว่าโลกมันแคบเลยอ่ะ แล้วเรารู้สึกดีใจ เนี่ยแหละมันเป็นความรู้สึกของ โฮ ตรงนั้นจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ที่ลาวจะเป็นยังไงบ้างเนาะที่ไทยจะเป็นยังไงบ้างเนาะนั่นคือเป็นสิ่งที่ความรู้สึกที่เรามีต่อกันตลอดมานะครับและณตอนนี้ก็คืออยากจะฝากบอกพวกเราแล้วก็ผมเองด้วยเนาะก็คือว่า จะยังไงก็แล้วแต่ จะอยู่บนความถูกต้องหรือเหตุผลหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกคนมีเหตุผลมากเกินไป แต่ไม่มีความรักการให้อภัย มันก็ไม่เกิดสันติ มันก็เกิดแต่การทะเลาะเบาะแว้งหรือเกิดการ ไม่เห็นด้วย นะฮะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนี้ก็คงอยากจะฝากบอกกับพวกเราทุกคนก็คือณช่วงนี้เราคงต้องการความรักกันเยอะๆเนาะ ความสามัคคีกันเยอะๆ การให้อภัยกันเยอะๆ การห่วงใยกันเยอะๆนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนเพจทุกคนละกันที่ ส่งกำลังใจกันเข้ามา แล้วก็ขอบคุณที่บางครั้งเนี่ยผมอาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่าง ก็มีการให้อภัยกัน แล้วก็มีการสอนพูดผิดอะไรบางอย่าง ก็สอนกันเข้ามา ทำให้ผมได้เรียนรู้มากขึ้นไปด้วย แล้วก็ขณะเดียวกันก็ทำให้เราระวังตัวเองด้วยเหมือนกัน และสุดท้ายนี้แล้วกันนะครับ ใครอยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดอะไร อยู่แขวงอะไร อยู่เมืองอะไร อยู่บ้านไหน อยู่ประเทศไหน เขียนเข้ามาคุยกันนะครับ บอกเล่าเรื่องราวกัน ส่งข่าวถึงกันและกันนะฮะ ว่าเราเป็นห่วงเป็นใย และเราคิดถึงกัน อยากจะให้ด่านเปิด แล้วก็ได้เดินทางไปมาหาสู่กันเหมือนเดิม
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมา คบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียง เฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ชาชาดา ชาดาชาดานานา ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ไทยลาว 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 together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรดีๆแบบนี้
ชาชาดาชาชา
เราจะมาแบ่งปันกันอีกนะครับ กับช่อง THAI LAO together
ไทยลาว
ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน
together
สบายดี
ไทยลาว together
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับทุกคน
ชาชาดาชาชา ไทยลาว together.